สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับวันนี้ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกือบห้าทุ่มครับมาพูดกันก่อนนอน วันนี้ยินดีกับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับเพิ่มเติม เนื่องจากกระทรวงการคลังมีการประกาศรายชื่อผู้ ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมอีกในส่วนของ ผู้มีคุณสมบัติเกษตรกรและคุณสมบัติ อื่นที่เกี่ยวข้อง ก็มีการแจ้งไปทางเบอร์โทรศัพท์เป็น เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับ สำหรับผู้ลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ก็แจ้งตามเบอร์ที่ท่านลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านแจ้งเบอร์ไหนไว้ตอนท่านลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐเขาก็มี เอส เอ็ม เอส ไปยังเบอร์นั้นนะครับก็แสดงว่าท่านได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก่อนหน้านี้ท่านตรวจผลลงทะเบียนไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ใครที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งก็แสดงว่า ได้รับสิทธิ์ หรือใครไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ก็ไปตรวจผลดูก็ได้นะครับตรวจผลดูที่เว็บไซต์โครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ตรวจผลการลงทะเบียนถ้าปรากฏว่าได้รับสิทธิ์ ก็ ยินดีด้วยครับแล้วก็ขอให้ท่านยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดที่ธนาคารธกส ออมสินหรือกรุงไทยก็ได้ไปไหนก็ได้ครับสามธนาคารนี้ธกสออมสินกรุงไทยนำบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดไป ยืนยันตัวตนพอยืนยันตัวตนผ่านนะครับ ถ้าใครยืนยันตัวตนผ่านภายในไม่เกินวันที่สิบสี่พฤษภาคมหกหก จะได้ใช้สิทธิ์วันที่สิบแปดพฤษภาคมนะครับโดยจะได้เงินเข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยอันนี้เป็นของเดือนพฤษภาและย้อนหลังวงเงินซื้อสินค้าของเดือนเมษาให้อีกสามร้อยก็รวมเป็นหกร้อยก็สามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าในเดือนพฤษภาคมได้ทั้งเดือนนะครับ ก็จะได้วงเงินเท่านี้แล้วก็วงเงินเจ็ดร้อยห้าสิบค่าเดินทางวงเงินแปดร้อยวงเงินสามร้อย วงเงินแปดสิบบาทต่อสามเดือนครับค่าก๊าซหุงต้ม ก็จะเริ่มได้ใช้สิทธิ์สิบแปดพฤษภาคมหกหกครับ ส่วนใครที่ผ่าน ตรวจผลแล้ววันนี้ตรวจผลสี่พฤษภาคมนี่หรือจะตรวจห้าพฤษภาคมก็ได้ถ้าเกิดว่าผ่านก่อนหน้านี้ไม่ผ่านนะแต่ว่าตรวจแล้วผ่านนี่ ถ้าใครไปยืนยันตัวตนช้ากว่าวันที่สิบสี่พฤษภาก็จะได้ใช้สิทธิ์เหมือนครับเหมือนกันครับแต่จะได้ใช้สิทธิ์หนึ่งมิถุนายนทำนองนี้นะครับเพราะนั้นก็รีบไปไปยืนยันตัวตนให้ผ่านก่อนวันที่สิบสี่พฤษภานะครับจะได้ใช้สิทธิ์สิบแปดพฤษภาครับยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ เพิ่มเติมวันนี้นะครับ มาวกถึงเรื่องอสมครับอสมอสสครับขณะนี้เชื่อแน่นอนว่าทุกคนทุกท่านรอฟังยอดหัก สมาคมฌกสอสมนะครับว่าใครที่เป็นสมาชิกฌกสอสมนั้นจะหักเท่าไหร่นะครับ วันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับพี่น้องอสมก็จะได้รับค่าบริการ หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนยอดหักนั้น ตอนนี้กรรมการสมาคมฌกสอสมได้มีการประชุมกันแล้วนะครับ โดยมีการประชุมเมื่อวันที่สามพฤษภาคมเมื่อวานนี้ ก็มีการประชุมรับรองสมาชิกที่สมัครเข้ามาใหม่ใครจะได้เป็นสมาชิกบ้างนะครับ ก็ประชุมรับรอง สมาชิกเสียชีวิตที่ทายาทส่งเอกสารครบถ้วนส่งเรื่อง ขอรับเงินสมาคมฌกสอสมถึงสมาคมในช่วง หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนนี่ สำหรับ ทายาทที่ส่งเอกสารครบถ้วนและส่งเรื่องถึงสมาคมแล้วมีกี่รายและจะได้หักไปช่วยเท่าไหร่ ก็ประชุมกันแล้วเขาจะหักวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับส่วนรายละเอียด ทางสมาคมยังไม่ได้ทำเรื่องยังไม่ได้เปิดเผยข่าวสารออกมาเราก็กำลังรอข่าวสารนี้อยู่เมื่อช่องโชคดีดอนยูทูบได้รับข้อมูลข่าวสารที่ทางสมาคมฌกสอสมเขามีการประกาศข่าวหรือขึ้นข่าว แล้วนะครับเราก็จะติดตามข้อมูลเหล่านั้นมาเล่าให้ฟังครับอีกไม่นานครับ คาดว่าภายในวันสองวันก็น่าจะทราบก็พี่น้องอสมก็ใจจดใจจ่อรอฟังอีกนิดนะครับ ก็แจ้งข่าวให้ทั่วถึงกันสำหรับใครที่หักไม่ได้เมื่อวันที่สิบสองเมษายนนะครับ ก็ให้เหลือเงินส่วนของวันที่สิบสองไว้ด้วยให้พอหัก แล้วก็ส่วนของวันที่สิบห้านี่อีกเท่าไหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้ หรืออีกวันสองวันนี้จะรู้ก็ ให้เหลือเงินให้พอหักสองงวดติดต่อกันด้วยนะครับงวดสิบสองเมษายนด้วยแล้วก็งวดสิบห้าพฤษภาคมด้วยนะครับ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปและวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ